หลายๆคนยังเคว้งคว้างอยู่ว่าฉันควรจะเรียนต่ออะไร ตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจเลยอะอยากถามพี่ๆก่อน
ครับ
มีการค้นหาตัวเองยังไงบ้าง
จริงๆผมก็ไม่ได้แบบโหร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องเป็นหมอแน่ๆอะไรเงี้ยครับแต่เหมือนตอนนั้นด้วยความที่ญาติผมป่วยครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเออถ้าเรารู้เรื่องว่าเขาป่วยเป็นอะไรเขารักษายังไงมันมันคงดีเนาะเพราะว่าตอนนั้นแบบผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อื
ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเริ่มสนใจสาขานี้ขึ้นมารู้สึกว่าเออถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นยังไงเรารักษายังไงไม่ว่าจะเป็นญาติเราหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันมันน่าสนใจดีก็เลยเลือกที่นี่ครับ
ม อืม ค่ะเหมือนกับของพี่มินนะคะน้องๆก็เริ่มจุดประกายแรกจากความเจ็บปวดหรือว่าปัญหาของคนรอบข้างแล้วเราอยากเข้าใจอยากช่วยเขาเราก็อาจจะเป็นหนึ่งวิธีละกันมีหลายวิธีมากที่เราจะหาประกายแรกของเราเจอหนึ่งวิธีก็อาจจะเป็นการที่ลองดูว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาของตัวเราเองก็ได้นะเหมือนที่พี่แกงส้มแบบว่าสนใจเรื่องสุขภาพจิตหรือความฉลาดทางอารมณ์ก็เพราะว่าเหมือนเริ่มจากเราได้รับการรับฟังครั้งนั้นแล้วมันเปลี่ยนชีวิตเรามากๆเลยเราอยากส่งต่อสิ่งนี้ให้คนอื่นเพราะรู้สึกว่ามันสำคัญก็เป็นไปได้อันนี้ก็อาจจะลองดูแบบที่หนึ่งนะคะแบบที่สองที่อยากชวนคิดก็คือสิ่งที่เราชอบลองคิดแบบเขียนกับตัวเองก็ได้ว่าเราชอบทำอะไรบ่อยๆนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เราทำได้ดีซึ่งชอบกับทำได้ดีอาจจะเป็นคนละอย่างกันเลยก็ได้เหมือนเราเรียนเลขก็ทำได้นะแต่เราไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่ก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยล่ะเหมือนมันเป็นธรรมชาติสำหรับเราหรือเราอาจจะชอบวาดรูปมากๆแต่เราไม่ได้วาดรูปเก่งเงี้ยแต่ว่าเราชอบมากๆก็ได้เหมือนลองแบ่งออกมาเป็นสองส่วนส่วนแรกคือสิ่งที่ชอบกับส่วนที่สองคือทำได้ดีแล้วก็ลองเขียนเขียนออกมานะคะแล้วก็มีอันที่สามที่อยากชวนคิดต่อก็คือเรื่องของแบบปัจจัยรอบๆข้างเราไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเหมือนกับครอบครัวเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนแบบอาชีพมันต้องมั่นคงขนาดนั้นไหมหรือว่าครอบครัวเราค่อนข้างสบายๆแบบอาชีพอะไรก็ได้ลองไปค่อยๆทำดูแล้วก็ดูปัจจัยของอนาคตว่าเออในอนาคตเนี่ยอาชีพไหนมันดูน่าจะมาแรงอาชีพไหนน่าจะอยู่ได้ยากขึ้นซึ่งสิ่งพวกนี้ส่วนใหญ่ก็หาในอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะก็ถ้าเกิดใครมีสามข้อนี้ที่ชัดเจนแล้วก็อาจจะช่วยให้เราได้มากขึ้นนะคะ
ก็ต้องบอกว่าการค้นหาตัวเองมันไม่ได้ตายตัวที่แบบจะได้คำตอบทันที เหมือนเราก็ต้องไปทดลองทำมันก่อนด้วยถูกไหมคะ